ถ้าเกิดรอให้เราทักอย่างเดียวแสดงว่าคุณก็ยังไม่ค่อยคุ้มครับคือคุณต้องสร้างคุณค่าในตัวเองนะครับสร้างคุณค่าให้ตัวเองให้เขาอะรู้สึกว่าคุณน่ะนะครับเอ่อมีคุณค่าพอที่เขาอยากจะลงทุนด้วยนะครับเอ่อถ้าเกิดเป็นหุ้นนะครับก็แสดงว่าตอนเนี้ย หุ้นบริษัทคุณน่ะนะครับผลประกอบการไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะครับคนที่จะลงทุนด้วยเขาไม่ค่อยสนใจคุณต้องเป็นคนไปทักเขาเองนะครับถ้าเกิดคุณเป็นหุ้นนะครับที่กำไรดีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่านะครับคนลงทุนหุ้นนะครับจะไม่มาวิ่งมามาลงทุนกับหุ้นของคุณนะครับแต่เพราะตอนนี้เขาเขาเห็นว่าหุ้นของคุณน่ะมันไม่ค่อยมีราคาลงทุนไปก็ไม่รู้จะขาดทุนหรือเปล่านะครับหรือกำไรก็นิดๆหน่อยๆนะครับไม่น่าสนใจนะเขาก็เลยไม่ทักนะครับเพราะว่าเขาเขาเอาเวลาเขานะครับเอาแรงเอาเวลาเขาอะนะครับไปลงทุนกับคนอื่นดีกว่านะครับหรือเป็นลงทุนกับหุ้นอื่นดีกว่าที่ได้ผลตอบแทนมากกว่านะครับเขาคิดว่าคนอื่นนะคุ้มกว่าคุณอ่ะพูดง่ายๆนะครับคุณก็ต้องทำตัวให้คุ้มขึ้นนะครับ วันนี้สวยขนาดไหนแล้วครับหุ่นดีขนาดไหนแล้วครับชีวิตดีขนาดไหนแล้วนะครับรวยขนาดไหนแล้วมีความสุขขนาดไหนนะครับลองเช็คนะครับ
สำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมหรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนผมแนะนำให้ลงนะครับ Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำนะครับที่จะทำให้เขาคลั่งรักคุณไปตลอดชีวิตขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปแล้วเขาจะคิดฆ่าตัวตายวันนี้นะครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับถ้าเกิดเขาไปเจอคนที่เขาถูกใจนะครับคุณอาจจะไม่เห็นเขาอีกตลอดชีวิตใครสนใจนะครับกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ครูนะครับหรือทักมาทางข้อความเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ